สวัสดีครับ รายการอบจ.พบประชาชน วันนี้จะมาเชิญชวนชาวสมุทรสงคราม ร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองสมุทรสงคราม และงานสมโภช หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองแม่กลอง เปลี่ยนเป็นชื่อสมุทรเมืองสมุทรสงคราม ในสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่ในสมัยรัตนโกสินทร์มีหลักฐานการเรียกชื่อเมืองชัดเจนว่าเมืองสมุทรสงคราม ดังปรากฏว่าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้า ให้แบ่งเมืองสมุทรสงคราม ซึ่งขึ้นกรมมหาดไทยมาแต่เดิม เปลี่ยนมาขึ้นกรมท่า ทำให้กรมท่ามีเมืองในบังคับ เก้า เมือง ในพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม โปรดเกล้า ให้สร้างป้อมพิฆาตข้าศึกที่เมืองสมุทรสงคราม ต่อมา เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในรัชกาลที่ห้า ป้อมนี้ได้ถูกรื้อ และจัดตั้งกองโรงเรียนพลทหารเรือที่สอง สำหรับฝึกทหารใหม่ขึ้นแทน ครั้น พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนแปลงระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน โดยในส่วนภูมิภาคได้จัดตั้งมณฑล เทศาภิบาลขึ้น และในพศ สองสี่สามเจ็ด ได้จัดตั้งมณฑลราชบุรีขึ้น โดยมีเมืองสมุทรสงครามเป็นเมืองหนึ่งในมณฑลราชบุรี จนกระทั่งพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ทางราชการจึงได้จัดสร้างสถานที่ทำการของศาลากลางจังหวัดกับอำเภอเมืองขึ้นในที่ดินธรณีสงฆ์ ของวัดใหญ่ริมแม่น้ำแม่กลองฝั่งตะวันออก ในพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงยุบกองโรงเรียนพล ทหารเรือ กระทรวงทหารเรือและยกอาคารที่ดินให้กระทรวงมหาดไทยเพื่อใช้เป็นศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ใช้เป็นที่ทำงานมาตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จึงได้ทำการก่อสร้างศาลากลางจังหวัดหลังใหม่ และโอนศาลากลางจังหวัดหลังเดิมให้กับกระทรวงสาธารณสุขใช้ในกิจการโรงพยาบาลจังหวัดสมุทรสงครามมาจนถึงปัจจุบัน และเมื่อนับจากการปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ได้มีการจัดตั้งกระทรวงกรมต่างๆ และราชการส่วนภูมิภาค โดยจัดตั้งศาลากลางจังหวัดขึ้นเป็นครั้งแรกในที่ธรณีสงฆ์วัดใหญ่ จึงถือได้ว่าได้จัดตั้งจังหวัดสมุทรสงครามอย่างเป็นทางการ ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้ ร้อยสิบเจ็ด ได้มีการสร้างศาลหลักเมืองสมุทรสงคราม ถือเป็นวัตถุสถานสำคัญ เป็นสัญลักษณ์ว่าบ้านเมืองมั่นคง ประชาชนอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงคราม และในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นับเป็นมงคลครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี ดังนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและเฉลิมฉลองครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี จังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับอบจ.สมุทรสงคราม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงจัดพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองสมุทรสงคราม และงานสมโภช หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมใจกัน ถวายสักการะบวงสรวงหลักเมือง สมุทรสงคราม บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง ให้เกิดความเป็นสิริมงคล และยังเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้คนรุ่นหลัง ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภาคเช้ามีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญเมือง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที บูชาหลักเมืองสมุทรสงคราม จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที เคลื่อนขบวนแห่สมโภช หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี จำนวน แปด ขบวน เข้าสู่ลานจอดรถหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม โดยไฮไลท์จะเป็นการร่ายรำบวงสรวง โดยสาวงามกว่า ห้าร้อย คน บวงสรวงสมโภช หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี จังหวัดสมุทรสงคราม ในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที และมหรสพสมโภชเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี การตั้งเป็นจังหวัดสมุทรสงคราม และกว่า ห้าร้อย ปีเมืองแม่กลอง สุดท้ายก็ขอเชิญชวนชาวสมุทรสงคราม ร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองสมุทรสงคราม และงานสมโภช หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ